สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า วิธีการดูจุดหมายปลายทางหรือว่าดูจุดที่เราต้องไปส่งแบบเร็วๆดูยังไงครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะทราบว่าเราจะไปส่ง ผู้โดยสารตรงไหนนะครับผมก็จะต้องมีงานเข้าหรือว่ามีผู้เรียกใช้บริการนะครับผม เมื่อมีผู้เรียกใช้บริการนะครับผมลักษณะหน้าจอนะครับผมก็จะเห็นอ่าตาม ตามนี้เลยนะครับผมตามที่เพื่อนๆได้เห็นในหน้าจอเลยนะครับผมก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า ด้านบนนะครับก็จะเป็นแผนที่นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ อ่าเขาก็จะบอกระยะทางนะครับผม แล้วก็ เวลานะครับที่เราอาจจะไปรับ ผู้โดยสารว่ากี่นาทีระยะทางเท่าใดนะครับผมแล้วก็จะมีจุดที่เราต้องไปรับนะครับและจุดที่เราต้องไปส่งนะครับผม ส่วนจุดที่เราต้อง ไปรับนะครับผมเพื่อนๆจะเห็น ตัวหนังสือที่อยู่ด้านบนนะครับผมตามที่ผมได้ ทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับ คือด้านบนจะเป็นจุดที่เราต้องไปรับนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับผมจุดที่เราต้องไปส่ง หรือว่าจุดหมายปลายทางที่เราต้องไปส่งนะครับผมจะอยู่ ด้านล่างนะครับผม ส่วน ด้านล่างถัดมานะครับผมก็จะเป็นในหมวดของมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็ราคานะครับ ราคา ที่เรา ได้รับค่าบริการจากลูกค้านะครับผม ก็คือจุดหมายปลายทางนะครับผม ที่เราต้องไปส่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านล่าง ส่วนจุดที่เราไปรับจะอยู่ด้านบนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้า แถบสีเขียวๆนะครับผม เลื่อน มาสุดนะครับผมถ้าเราไม่มีการ กดยอมรับงานนะครับผมระบบ ก็จะนะครับ บอกเราว่านะครับเราไม่มีการตอบรับนะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตั้งค่า รับงานอัตโนมัติต้องกดให้ทันแถบสีเขียวๆ ก่อนจะเลื่อนมาฝั่งซ้ายสุดนะครับผม จะประมาณสัก ไม่เกิน สิบวินะครับไม่เกินสิบวิหลังจากที่มีผู้เรียกใช้บริการหรือว่างานเข้าแล้วนะครับผมแถบสีเขียวๆจะค่อยๆเลื่อนมาฝั่งซ้ายนะครับผม อ่าฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องกดยอมรับงานให้ทัน นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมพอตอบได้ก็จะนำมาตอบให้กับ เพื่อนๆนะครับผม อ่า ขอตัวก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ